หนึ่งสองสามสามภาพนะ อ่า นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ
ย้อนแสงไหม เว้ยเดี๋ยวมันบังหน้าหนูสิลูกมันบังหน้าหนู
หนึ่งสองสาม อ่า อีกมุมนะครับ น่ารักทุกคนเลยหนึ่งสองสาม อ่า เรียบร้อยครับ
น้องๆน่ารัก
อันนี้ Tiger Mop ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมนะฮะ กับ Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับ ซื้อไปใช้งาน
เพราะว่าที่บ้านจะใช้ตัวนี้ตลอด
ตัวไหนครับใช้
ใช้ใช้ไซส์นี้ ตอนแรกๆที่ซื้อครั้งแรกจะเป็นไซส์ใหญ่
ครับ
พอมาใช้ไปใช้มาตัวไซส์ขนาดนี้กำลังจะดี
ครับ
แต่ถ้าอันนี้เนี่ยเข้าตามซอกตามมุมก็ดี
อ๋อ จะง่ายกว่า
จะง่ายแล้วก็ความ
แต่อันนี้จะกินพื้นที่ได้เยอะกว่า
อันอันอันนี้กินพื้นที่ได้เยอะนิดนึง
ครับ
แล้วก็ความคงทน
อ๋อ ครับ
จะดีกว่าที่อยู่ในแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า ครับผม
แล้วหาซื้อในห้างไม่ได้
ไม่มีครับ
อันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งคือเราใช้ที่โรงเรียนแต่ถ้าตัวนี้จะไปใช้บ้านอันนี้ที่บ้านมีหลายตัว
ครับผม อ๋อครับ อันนี้สิบหกนิ้ว อันนี้ยี่สิบสี่นิ้ว อ๋อ ที่บ้านครูก็ใช้หลายตัวเหรอครับ
สามคนคนละชุด
โอ้โห คนละตัวเลยคนละชุดเลยครับ
คนละชุดใช่ใช่
อ๋อ
มีเกินสามชุด
ครับผม
เพราะบางทีเราไปอ่ะเราเราต้องซื้อมาเผื่อไว้เกิดมันขาดหรืออะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เออคุ้มคุ้มอยู่
ครับ เรียบ
สำหรับคนชอบนะ
ครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาดูแลครูใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ
คงอีกเป็นปีอะเนาะ
ครับผม ไปแล้วนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย